อยู่กับ HondaHRV นะครับ คันนี้มาจากภูเก็ตมีปัญหาของ ช่วงล่างก็เข้ามาตรวจเช็ค ตอนที่ขับรถคันนี้คือ เวลาเจอลูกระนาดที่มันสูงๆนะ แล้วจ้ำลึกๆเนี่ย มันมีเสียง ดังจากด้านหน้าขวาแล้วก็ด้านหลังขวาทั้งหน้าทั้งหลังก็ แต่ลักษณะเสียงเนี่ยที่ดังเนี่ยมันไม่ใช่เสียงแหลมมันไม่ได้แบบจี๊ดๆมันเป็นเสียงแบบ เสียงชิ้นส่วนใหญ่ๆ เคลื่อนที่ ก็เลยต้องเช็คดู คือรถคันนี้ซื้อมือสองมาก็เลยจะไม่มีประวัติอะไรมาก มีแค่โช้คอัพเนี่ยที่ เปลี่ยนมาแล้วเปลี่ยนคู่หน้ามาแล้วแต่ว่าเวลาเช็คอีกรอบเนี่ยเวลาเรากดดูเนี่ย รถเนี่ยที่มันมีอาการจำลึกได้เพราะว่าโช้คอัพมันมีการ จ้ำลงลึกงั้น ที่เปลี่ยนไปอ่ะเป็นของเก่าเก็บแล้วก็วาล์วมันรั่วนะครับก็เลยต้องเปลี่ยนโช้คคู่ใหม่ไปแล้วก็ในคู่หน้าแล้วก็อุปกรณ์พ่วงของเขาเนี่ย ตัวนี้ก็ที่ทำในรอบที่แล้วไม่ได้เปลี่ยน เพราะมันฉีก ขาด ก็เปลี่ยนให้ด้วยพร้อมเป็น โช้คอัพ ตัวหลังด้วยครับ ส่วนที่อาการจ้ำลึกเนี่ย ได้แล้วก็มีอาการเสียงเหล็ก ชิ้นใหญ่ๆเคลื่อนที่เนี่ยก็เกิดจากแท่นเครื่องแท่นเกียร์เนี่ย มันขาดตัวนี้ แท่นเกียร์มันขาดทำให้เครื่องกับเกียร์เนี่ยเกิดการโยน เนี่ยทรุดตัวหนัก โอเคเนาะแล้วก็อันนี้คือแท่นเกียร์ จะขาดอยู่ละ อยู่ใต้ล่างระหว่างเครื่องกับเกียร์ อีกอย่างหนึ่งก็คือรถคันนี้เป็น ผ่านการใช้ในโซนน้ำเค็มน็อตยึดตัวคานล่างเนี่ย เวลาขันออกมาขาดคามือเลยครับเพราะว่าเขาใส่ ปีนเกียร์บวกกับรถที่ข้างล่างมีสนิมเยอะก็ต้องใช้วิธีในการ เผาใช้แก๊สเผาก่อนตัดแล้วก็เชื่อมกลับไปใหม่แล้วก็เจียแต่ง คันนี้เนาะ แล้วก็ช่วงล่างก็จะเป็นปีกนกที่ยังไม่ทำแล้วก็ต้องใช้วิธีการเปลี่ยนยกปีกไป งั้นคันนี้ใช้ ค่อนข้างจะหลาย step คือช่วงล่างนี่ ไล่โช้คไล่ลูกหมากไล่ปีกนกแล้วก็แท่นเครื่องแท่นเกียร์ แล้วก็ตัว rack ที่มีเสียงดังก็เปลี่ยน โดยการช่วยในการ ตัด แล้วก็ เชื่อมไปใหม่แล้วก็เจียแต่งพ่นกันสนิมไปบอดี้ชุดนะเนาะ เราก็ จบหมดก็ใช้เวลาอยู่ประมาณ คือมันไม่ใช่แค่ ทำแค่เปลี่ยนชิ้นส่วนอะไรแล้วต้องวิเคราะห์ว่า รถที่ใช้ในโซนน้ำเค็มจะมีสนิมในการ ทำให้น็อตอ่ะมันแข็งตัวแล้วยิ่งใครใส่น็อตปีนเกลียวเข้ามาแล้วก็บวกกับสนิมทำให้การถอดครั้งต่อไปในการ service มันจะยากก็ต้องใช้ขั้นตอนในการทำเยอะนิดนึงก็พยายามจะทำให้จบภายใน 2-3 วันจะได้เดินทางกลับภูเก็ตแบบสบายใจ ขอบคุณครับที่เข้ามาใช้บริการ